พิษครับเดี๋ยวเราขยับกลับมาดู
อ๋อนี่งูมีพิษมาแล้ว
งูมีพิษบ้างนะครับ น้องแถวหน้าอย่ายื่นมือเข้ามานะ ไม่ใช่งูสามเหลี่ยมนะครับ แต่เป็นงูคู่เหมือนงูสามเหลี่ยมครับ มันชื่อว่างูปล้องทอง งูปล้องทองนะครับ ภาษาอังกฤษชื่อว่า mangrove snake หรือว่า mangrove cat eye snake ครับ มันได้ชื่อนี้มานะครับ mangrove แปลว่าป่าชายเลนครับ งูชนิดนี้ชอบอยู่ตามพื้นที่ป่าชายเลนนะครับ หรือว่าชายทะเลของประเทศไทยเรานะครับ ในอดีตเนี่ยก็เจอค่อนข้างกว้างครับ แต่ปัจจุบันพื้นที่ก็ค่อนข้างแคบแล้วเจอเฉพาะบางจังหวัดบางส่วนเท่านั้นนะครับ สีของมันสีเหลืองสลับดำครับทำให้ถูกสับสนกับงูพิษร้ายแรงชนิดหนึ่งที่ชื่อว่างูสามเหลี่ยมครับ แต่ว่างูชนิดนี้เนี่ย ก็คิดว่าเป็นงูพิษก็ดีเหมือนกัน เพราะว่ามันถูกจัดอยู่ในหมวดงูพิษอ่อนครับ อันนี้คือเป็นตัวอย่างของงูที่มีพิษนะครับ แต่คำว่าพิษอ่อนเนี่ยก็คืออาจจะทำให้คนที่ถูกกัดเนี่ยไม่เสียชีวิตนะครับหมายถึงว่าพิษเนี่ยไม่ทำให้คนที่โดนกัดเสียชีวิตครับ แต่จากประสบการณ์ของเจ้าหน้าที่เรานะครับ ที่โดนกัดมาก็มีโอกาสเสียชีวิตได้เหมือนกันนะครับหมายถึงว่าเกือบเสียชีวิตนะ คือยังไม่มีใครตายจากงูชนิดนี้หรอก แต่ว่าบางคนแพ้พิษครับ เพราะว่าพิษงูมันเป็นโปรตีนแบบหลากหลายมากเลย แล้วก็พิษงูเนี่ยเป็นพิษหลากหลายมากนะครับ บางคนก็อาจจะแบบไปแพ้กับสารตัวหนึ่งในพิษมันก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันตรายอยู่ดีนะครับคำว่างูพิษอ่อนเนี่ยเขี้ยวมันจะอยู่ข้างหลังครับ เพราะฉะนั้นเวลากัดเนี่ยมันจะอ้าปากค้างนะครับ อ้าปากกว้างมากๆเลย แล้วฉกเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะพยายามดันตัวเองเข้าไปหาเหยื่อเลยนะครับ เพื่อให้มันโดนเขี้ยวด้านหลังครับ ซึ่งแบบถ้าเห็นตอนมันกัดนะน่ากลัวมากๆเลยนะครับสำหรับงูชนิดนี้ แต่ก็โชคดีนะครับ ก็เจอได้เฉพาะแถบป่าชายเลนเท่านั้น มีบางจังหวัดนะผมจำไม่ได้ก็คือเป็นแบบล่องเรือแล้วก็จะเห็นงูชนิดนี้เนี่ยข้างทางเลยที่ล่องเรือไปนะครับ ก็ถ้าใครมีโอกาสก็น่าจะจังหวัดกระบี่นะครับ ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าใครอยากดูตัวเป็นๆก็เดินทางไปเที่ยวกันได้นะครับ แต่วันนี้ก็ได้เห็นตัวเป็นๆกันแล้วตรงนี้นะครับ งูปล้องทองครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกตัวนึงดีกว่าครับ